มึงก็ถ่ายมึงไม่ดูอะไรให้กูเลย
ไอ้เหี้ย
ไอเนี่ยเมื่อกี้มันจะทำเนยไหมแล้วมันก็ถ่ายอยู่นั่นแหละกูก็หยิบของอยู่มันก็
ไม่ ก็นึกว่าจะทำแบบผัดผักบุ้งไฟแดง
คือมันไม่ยอมคือ แกหม้อมันอยู่อย่างเงี้ยมันจะอย่างนี้เลยแล้วก็ว่าแบบหยิบของอยู่มองไม่เห็นไงก็ว่าแบบทำไมเสียงเนยมันแรงจังวะมันก็ถ่ายยืนถ่ายอยู่อย่างเงี้ย
เอา
กูบอกไว้แล้ว dress code มันมีอยู่ทั้งหมด 5 อย่างก็คืออันดับแรกคือ lobster กามหลุด แล้วก็ปูอลาสก้า แล้วก็ธีมไปตกปลา แล้วก็ธีมขายก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดพระธาตุ แล้วก็ธีมไปทำต้มยำกุ้งที่บ้านนุ้ย ก็คือมึงต้องเลือก1ใน5แต่คือมึงไม่ต้องบอกกูนะ เพราะกูรู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็ต้องเลือกธีมที่ตรงกันอยู่ดี
ก๋วยเตี๋ยวดิวะ
กูก็ก๋วยเตี๋ยวไอ้สัตว์
ก๋วยเตี๋ยวได้ไงคือก๋วยเตี๋ยว
คือก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดกูคือมึงบอกว่าเอาอะไรก็ได้กูเลยแต่งเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ปะ
แต่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเฉย
เออนั่นแหละ
ๆไม่คิ้วไปไหน
ไม่กูบอกขายก๋วยเตี๋ยวแรกเลย
มาจากไหน
กูบอกขายก๋วยเตี๋ยวแรกแล้วบอกว่า
ไม่มึงบอกตกปลา
มันจะตีมึงแล้วถ้ามึงไม่บอกให้มันขายก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วไหนคิ้วอันนี้เส้น
ก๋วยเตี๋ยว
นี่มึงแต่งตัวธีมอะไร
วันนี้ก็แต่งตัวธีมทำต้มยำกุ้งที่บ้านหนูนี้
ต้มยำกุ้งที่บ้านนี้
พวกกูแต่งกันธีมก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเลย
อันนี้อร่อยไหม
หวานดีอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ
ยูไม่ใช้น้ำตาลมันไม่ได้ เบเกอรี่ไม่ใช่หรอ
มิตรผลมันใช้ได้หมดไอ้อ้วน
มันใช้ไม่ได้มันละเอียดไม่เท่ากัน ได้เห็นไหมความละเอียดมันไม่เท่ากัน
ก็เลยไม่ texture มันใช้ได้มันใช้ได้รสชาติเหมือนกัน รสชาติเหมือนกัน
กรุบกรอบ
รสชาติเหมือนกัน
แล้วนี่
เชื่อกู
ก็ถ้าน้ำตาลเคี่ยวที่มันใช้ได้ก็จะถอดแล้วไปซื้อน้ำตาลแล้ว
เออ โคตรต่างเลย
ไม่
อีจริงอ่ะ
อันนี้นี่
เออต่างกันแค่อะไรของเขา
เท่าไหร่ต้องการเท่าไหร่106
ตอนไปซื้อมันก็ด่ากูบอกว่ากูต้องใช้น้ำตาลไหนนี่ผลอร่อยสุดเชื่อกู
ไม่คือกูคิดว่า
มึงทำเบเกอรี่
ไม่แค่คือคนซื้อคือมันไง
ก็มันบอก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะถ้ามีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
บ๊ายบาย
เนี่ยนะคะตัวอย่างของคนไม่มีการมีงานทำ
เรียกง่ายๆว่าซุ่มบ่มีเวียก
ซูมบะมีเวียกกูเอง เฮียหยดใส่ขากู
หลายรอบแล้วอีสัตว์หลายรอบแล้ว
เฮียต่อไข่มือเดียว อร่อยเลยสัตว์ที่มือ
ไม่กูนี่เสียน ล้างมือยัง
ล้างแล้ว
ของแห้งเลย
เราอยากโกหกผู้บริโภค ชึบอร่อย เฮียอะไรอะไรไม่รู้อะกูพูดไปก่อน
กูจะใส่ซีนที่กูเอาตอกไข่มือเดียวด้วยกูจะได้ดูเท่กูได้หล่อ
ใจหล่อที่สุดเว้ย ไม่อยากเต้น
คนดีเฮีย
คนเลยเหรอ
อืม
คนเลยเหรอแน่ใจนะ
อืม อืม
ยีนุ้ยลงมามันคนหนาไม่
คนเลยไหม
ทำไมหน้าตาอุบาทจังวะ
มึงร่อนใช่ป่ะแล้วมึงก็ค่อยๆคน
แม่
แล้วก็ร่อนค่อยเหมือนแบบแบ่งอะแบ่งใส่อะ
ร่อนแล้วคนแล้วก็ร่อน
มึงดูการ์ตูนในไหนอยู่
คนฮะ
มึงดูการ์ตูนในไหน
สองเครื่องบางทีก็ทีวีบางทีก็ iPad
กูจะไม่จับโทรศัพท์มึงแล้วเอาไปเถอะ
แต่กูจะบอกว่าบ้านกูไม่มีทีวีเอาอะไรไหม อะไรนะ
เออ
เอาหนึ่งคำ
กินอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ยาปวดท้อง
มา เหรอ
ร่อนน้อยไปแป๊บนึง
มึงบอกกูเหรอ
เอาร่อนหน่อยไปขอโทษ
มึงไม่มีเซนส์
เออโทษกูนี่แหละผิดเอง
คือมันมีสาม
กูยังไม่ได้พูดคลิปเปิดเลย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับไก่
ไม่ทันแล้วอีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดลี่มีส
ไอ้เหี้ย
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
แม่งปั้นแล้วมันจับเลนกล้องกู
ครัวนรกจริงอันนี้ไม่รู้สูตรไงทำตามตัวเอง ตามใจ
ได้ข่าวว่าตอนแรกเปิดคลิปด้วยคุกกี้
กูเป็น perfectionist
ทำไปเลยนะไม่ต้องรอพี่ทำ
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เหนื่อยแล้วเว้ย
บอกใคร
ม่อนลงศาสตร์ ลงศีรษะ
โอ้โหกระทะยังไม่ร้อนเลย
ฟิวมันไม่ต้องร้อนมาก
กริวใช้อะไรเนยเหรอ
สูตรกู
ก็กูจะใส่อะทำไมล่ะ
พี่อยู่ EP ดีคะ
สูตรกู
อยู่ EP
ลงไปเลย
ไม่คือมันร้อนแล้วมันสุกเหมือนกัน เนยมันไม่ต้องร้อนนานขนาดนั้น
เออนั่นแหละที่อ่ะน่าอร่อยมากเลย
ลูกโต๊ะจีนเนี่ยนี่
มึงอยากกินอ่ะ ขอกินได้ไหม
มึงไม่ทำอันนั้นต่อ
เออว่ะ
ของพวกมึงอะ
ไปดิเฮีย
พี่ว่าข้อนี้มันตั้งใจ
ส่งไปแล้วนะคะกับรอบสุดท้าย
ทำไม
Gaipu ไม่จบแล้วแต่ละเรื่อง
น้ำลายเป็นฟองไอ้เหี้ย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ